สงสัยอาจจะไปศาล
อย่าไปศาลนะไปอัยการนะครับอัยการ
ไป
อัยการ
เอายังไงนะสมเกียรติ
ฮะ
เอายังไงต่อไป
เดี๋ยวตามไปที่สำนักงานอัยการครับพี่
ไปอัยการต่อ
อ่าเดี๋ยวขอให้ท่านรองผู้การมาพูดก่อน
เอา
ทุกท่านจะได้รู้ว่ารองผู้การลงมารับเรื่องนี้จริง
ไปแล้วค่ะท่านผู้กำกับไปแล้ว
พวกพี่เนี่ยไปหมดเลยเหรอ
เอาไปแล้วเหรอ ท่านรองไปแล้วเหรอ ท่านรองไปแล้วเหรอ
เห็นแต่ผู้กำกับ
โอเคนะ
อัยการ
โทรหาโทรหา
โทรหามาโทรหาพี่ เดี๋ยวงานไม่เดิน
อยู่ตรงไหนเลยสมเกียรติสำนักอัยการอยู่ตรงไหน
เอา อยู่เส้นในไงพี่
อ๋อ
ตกลงเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นข้างบนมีส่วนไหนมั่ง
เดี๋ยวไม่ไม่ใช่ไปไปที่อัยการเลยครับไปตามที่นู่น
ค่ะเอาเอามุกเลยเพราะว่า
เดี๋ยวเขาถามผู้การรองผู้การ อ้าวพี่ออกมาแล้วเหรอ
เห็นไหมเขาล่อหลอกเราไหม
โอเคโอเคเนี่ยลงมาแล้วพี่อยู่ใต้ต้นต้นไม้นี่มาเลยมาเลยมาเลยโอเค ถ้าลองอยู่
ท่านลองอยู่แต่ว่าผู้ต้องหา
ผู้หาอยู่อัยการแล้วไม่เป็นไรปล่อยเดี๋ยวตามไปที่นู่นไปถ่ายที่นู่น
เชิญค่ะเชิญค่ะหนูให้ไปเลยไปเลยค่ะ
อัยการนะอัยการ อ๋อเดี๋ยวไปรถพวกผมก็ได้ใครรถว่างอยู่เอาพี่ไปคนนึง
ไปเดี๋ยวฉันไปเอง เดี๋ยวพี่พี่ control ตรงนี้นะ
ไปก่อนไปก่อนแต่พวกพี่อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งรอผมก่อน ผมต้องได้ยินจากปากท่านรองผู้บังคับการก่อนใจเย็น นายเสียดายไอ้ต้นไอ้ต้นดันไปก่อนแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวถ่ายรูป กูที่ของข้าง เอานี่แก
โอ้เดี๋ยวกลัวหลงเดี๋ยวเราหลง
เพื่อนเพื่อน
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทางกล้องพี่ทนายไปกับพี่บ่าวต้นแล้วนะครับไปรออยู่การนะแต่ว่ามีแถลงที่นี่ก่อนสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะตามไปนะครับ
ดี ครับ ตายแล้ว
กระโดดมาจากรถพี่บ่าวต้นก่อนนะครับ เอฟ ซี
ไม่ตรงเอียงดิตรงได้ไงอ่ะ
มาที่นี่ก่อนนะครับตามตามกันมาที่นี่ก่อนพี่ทนาย ให้มาฟังแถลงก่อนนะ
ท่านเห็นไหมครับ ท่านเห็นไหมครับไม่กล้าเข้าโรงพักครับ พอรู้ผู้เสียหายมารอเยอะ รู้ว่ามีนักข่าวมารอเยอะไม่กล้าเข้ามาครับ นะ ลงมาแล้วลงมาแล้วท่านรองรองผู้การลงมาแล้วอันเนี้ยใหญ่กว่าผู้กำกับอีกนะ เดี๋ยวก่อนนะ เพื่อน เพื่อนกระดาษเอกสารชุดเมื่อกี้อยู่ไหน อันนี้ครับพี่ นี่เดี๋ยวนั่งดู เฮ้ยถือป้ายข้างหลังท่านหน่อยนะใครใครใครถือไหวแล้วมาถือหน่อยนะ พี่พี่พี่ใครถือป้ายมาถือหน่อย เฮ้ยถ่ายเลยนำ แม้แต่ช่องน้อยไปหน่อย
พี่เอ็มพี่เสือ
ครับเชิญท่านรองครับกับท่านผู้กำกับครับ ช่วยถือถือถือสูงกันหน่อยครับยืนข้างหลังกันหน่อยครับนี่ เมื่อกี้นี่เห็นว่าทางผู้ต้องหาไปรอที่อัยการเลยถูกต้องไหมครับ
ไม่ครับไปส่งกันเรียบร้อยพร้อมพนักงานสอบสวนจัด
ไปแล้วนะฮะ
จัดกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจไปส่งเรียบร้อยแล้ว
อ๋อโอเคนะฮะท่านผู้กำกับบอกว่าได้มีการนำตัวผู้ต้องหาไปส่งแล้วพร้อมกำลังเจ้าที่ วันนี้ที่ผม ต้องเรียนเชิญมาอีกรอบหนึ่งท่านผู้กำกับแล้ววันนี้ได้รับ เกียรติจากท่านรองผู้บังคับการมาด้วย นะครับอยากให้ท่านรองช่วยฝากอะไรถึงพี่น้องประชาชนเกี่ยวกับคดีนี้ครับว่ามันจะเดินเดินกันไปยังไงครับ
ครับต้องขอขอบคุณท่านทนายสมเกียรตินะครับผมพันตำรวจเอกขวัญชาติไขแสงรองผู้บังคับการตำรวจ ภูธรจังหวัดสกลนครรับผิดชอบด้านงานสอบสวน เรื่องคดีนี้ ผมและผู้บัญชาทุกระดับชั้นนะครับ ได้ให้ความสำคัญติดตามสืบสวนสอบสวนมาโดยตลอด แต่เนื่องจากผู้เสียหายเยอะครับเป็นคดีแชร์ลูกโซ่ สรุปก็คือแชร์ข้าวสารน่ะ
อ่า
เพราะมันมีข้อยุ่งยากนะครับ ต้องต่อสู้ทางคดีขึ้นไปอีกต้อง ทางทนายนี่ต้องเอาผู้เสียหายขึ้น อาจจะมีบางส่วนเข้าเป็น อ่าเป็นโจทก์ร่วมอะไรต่างๆอันนี้ก็ให้เชื่อมั่นว่าทางตำรวจนะครับสำนักสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ดี
อ่าครับ
ภาคสี่ก็ดีตำรวจภูธร สกลนครกองเมืองก็ดีนะครับ
ครับ
ให้ความเป็นธรรมร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
หนังสือ
ก็ผมก็คงมี
หนังสือดำ
ข้อชี้แจงเพียงเท่านี้ครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับนะฮะก็คือ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ท่านรองกับท่านผู้กำกับมาย้ำอีกทีหนึ่งว่าคดีนี้เดินไปแน่นอน แล้วก็ให้ความสำคัญแน่นอนเพราะผู้เสียหายเยอะความเสียหายเยอะ
ครับ มันก็เลยล่าช้านิด
อ่าราชานิดนึงแล้วเมื่อกี้นี้ก็ท่านผู้กำกับเองก็ได้อำนวยการในการนำผู้ต้องหาไปไปส่งตัวแล้ว
ครับใน
เดี๋ยวอ่าครับผม
ในเหตุที่ รีบส่งก็
จดหมายไปที่ไหน